เมาส์ทรงแบบนี้มีขายกันเยอะครับ แต่รีวิวดีๆ เทพๆแบบนี้ผมเจอแค่ร้านนี้ร้านเดียวจริงๆ นี่คือเมาส์ไร้สายจาก Kivee ที่ combination ของสีนี่มันคุณปู่ RX-78 ในกันดั้มชัดๆรองรับการเชื่อมต่อได้ถึง
รอง
3 อุปกรณ์พร้อมๆกัน
โอเค ตรงนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้ 3 อย่างนะเพื่อนๆ มีโน้ตบุ๊กตรงนี้ มี iMac เครื่องนี้ แล้วก็จะมี iPad เครื่องนี้
มาดูกันว่าเมาส์ตัวนี้มันเชื่อมต่อได้ 3 อุปกรณ์จริงไหมจะใช้
ผม
USB เสียบกับโน้ตที่ iMac กับ
บุ๊ก
iPad ผมจะใช้บลูทูธ2ตัว หลังจากเปิดเมาส์แล้วกดปุ่มนี้เพื่อสลับระหว่างอุปกรณ์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะกดด้านล่างตรงนี้นะเห็นไฟกระพริบตรงนี้ไหมเพื่อนๆ สีแดงจะไปที่โน้ตบุ๊กนะเห็นเมาส์ไหมสีแดงใช้ได้ปกติกดอีกครั้งสีเขียวไปที่
กด
iMac สีเขียวที่ iMac ใช้ได้ปกติ กดอีกทีเป็นสีฟ้ามาดูที่ iPad กันซุปโอเค ใช้ได้ปกติเพื่อนๆที่ผมชอบมากๆของเมาส์ตัวนี้ก็คือถ้าผมกดปุ่มสีแดงอ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์แบตโชว์แบบเรียลไทม์ไม่ต้องไปลุ้นครับเตรียมชาร์จได้ดีไซน์ก็อย่างที่เห็นครับมันแนวแนว
สิ่ง ก่อน
gaming ใช้ทำงานเล่นเกมได้เมาส์น้ำหนักเบานะครับแบตในตัวมีมาให้
ตัวหมด
500 มิลลิแอมป์อใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ชาร์จง่ายด้วยพอร์ต Type C ปรับ DPI ได้
4
3 ระดับนะครับ 800 1,200 1,000 โดยการกดปุ่มแดงตรงนี้ค้างจนไฟที่ลูกกลิ้งมันกระพริบทั้งหมดนี้ในราคาหลักร้อยได้ครบทั้งฟังก์ชันและดีไซน์ที่สำคัญรีวิวมันดีเอาเป็นว่าใครกำลังหาเมาส์ไว้ใช้งานเป็นตัวหลักหรือใช้สำรองแบบผมไปจัดตัวนี้กันได้ที่พิกัดตรงนี้
6 คลิป จริง